สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Welcome to Garden มีอยู่กันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บน เหมือนหอคอย เขาจะมีแผนที่ให้เราเดินตามมีหลายจุดทีนี้จะเป็นจุดที่สี่แล้ว นะ เหมือนเรามาผจญภัยเดินเป็นค่ายลูกเสือเลย สนุกนะ นะข้างล่างก็จะเป็นสวน ให้นั่งพัก ก็จะมีจุดให้นั่งพัก เป็นระยะเป็นระยะนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่ง จุด มาอยู่บนเราก็จะเห็นมุมข้างล่าง กว้างขึ้น นะคะ ดูสิ เห็นไหม เห็นวิวปะ ดอกไม้ก็ มันเป็นสวนมันก็จะมีดอกไม้มีสนามหญ้าแล้วก็จะมีน้ำตก ธรรมชาติแบบเย็นสบายมาก นี่นะคะ